สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าหุ้นดาวโจนส์ค่ำคืนนี้เวลา ตี 3เนาะ ตี 3สำหรับดาวโจนส์รอบปกติวันที่16วันที่16เดือน10จ้าเดือนตุลาคม2567จ้า สำหรับวันที่16นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยกะแอดจอยลงให้แล้วเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยสูตรแรกนี่คือแอดจอยลงให้ตั้งแต่วันที่15จ้ะสำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้ะส่วนอีกสูตรลงให้ตั้งแต่วันที่15ส่วนอีกสูตร สุดท้ายเจอกันวันที่16ตอนเช้าๆจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะ โอ้โหหลายแนวทางเนาะทรงเงียบไปจ้ะช่วงนี้ ใกล้ถึงแนวทางรัฐบาลไทยนี่คือรู้สึกว่าอยากเงียบๆนิดหนึ่งเนาะก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่16ค่ำคืนวันที่16เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่15กันก่อนจ้า สำหรับวันที่15นี่เปิดมาวันแรกเลยเนาะ แนวทางของเฮาพลาดไปเราจะให้ไปที่เด่น78วิ่งรูดสำหรับผลจ้า522ล่าง36จ้า โอ้โห ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะบนก็มาซะ22เลยแล้วจะของเฮามีเบิ้ลเลขเด่น88กับ77เบิ้ลมา22สำหรับวันที่16มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็ ลุ้นอีกทีหนึ่งจังได๋ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามว่าจะถามบ่มักบ่ชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ ดาวโจนส์รอบปกติวันนี้ ให้ไปที่เด่น5กับ9วิ่งลูดจ้า ติดเบอร์เลขเด่นไว้55 99จ้ะ สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะ ให้เด่นวิ่งลูดอยู่2ตัว จับคู่จ้า เด่น5วิ่งลูด5 50 56 58 57 59คู่เด่น สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จะจับคู่98 90 91 92 93จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เบิ้ลเลขเด่น55 99แอดจอยขอเน้นไปที่99สำหรับเบิ้ลเลขเด่น เด่น5รูด5จะเน้นไปที่50กับ56เด่น9วิ่งรูด9จะเน้นไปที่98ละกันจ้ะ93โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ค่ำคืนนี้จ้ะแนวทางของเราก็คือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไป พิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามมาจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆตั้งแต่มื้อนี้ค่อยมา ปังปังค่อยมาเด้งเด้งละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆสวยๆหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า